ราศีพฤษภนะใครต้องการเจ้าพ่อเจ้าแม่สายการแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรคลั่งรัก นะเป็นเป็นราศีของการคลั่งรักนะบูชาความรักเป็นคนจริงใจซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่เอาเปรียบใครนะต้องให้ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความอดทนนะหนักแน่นนิสัยใจคอพื้นเพเนี่ยเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคอะไรง่ายๆนะเออเป็นคนที่จริงจังทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องความรักถ้าจะเข้ามาเล่นๆเนี่ยไม่ต้องเข้ามา เพราะชาวราศีพฤษภเขาเป็นคนที่สายแบบรักใครรักจริงนะรักแบบไม่ลืมหูลืมตารักแบบพร้อมทุ่มเทนะหมดบัญชีถึงไหนถึงกัน <laughs> เป็นคนรักใครรักจริงค่ะเออแล้วก็ทุ่มเทเรื่องของความรักนะถึงได้บอกไงว่าเป็นชาวธาตุรักเลยแหละนะชาวราศีพฤษภเนี่ย นี่ก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงในตัวเองขี้หึงขี้หวง <laughs> ขี้หึงหึงนิดนึงอยากแสดงความเป็นเจ้าของเออเพราะเราไม่ได้แบบต้องการความรักที่เข้ามาแบบคบกันเล่นๆเนาะแล้วเราค่อนข้างจะจริงจังเวลาเราจะทำอะไรเรื่องความรักเราก็ต้องจริงจังนะคะนี่คือลักษณะนิสัยของชาวราศีพฤษภ อ่ะดูซิว่าในปีใหม่นี้นะคะปีม้าทองข่าวสารสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเรื่องที่คุณต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเรื่องที่มันเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรบ้างอ่ะแม่หมอจะเปิดไพ่เนาะในการให้พี่ไพ่นะคะเป็นสื่อกลางในการนำทางก่อนอื่นเลยแม่หมอขออนุญาตครูบาอาจารย์ของทุกคนในการเปิดไพ่ครั้งนี้อ่ะมาดูกันปีใหม่นี้คุณจะรับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องอะไร ใบแรกว้ายคนรักเก่าจะกลับมา คนเก่าเพื่อนเก่าสถานที่เก่าๆนะคะ คุณจะได้รับการเซอร์ไพรส์นะคะจากพลังงานคนเก่าๆนะหรือได้ไปเจอเพื่อนเก่านะคนที่ห่างหายไปนานแล้วอยู่ๆก็กลับมาอยู่ๆก็โผล่มา หรือคุณกำลังรอคนเก่าๆอยู่ มาดามใจของคุณนะหรือมีปัญหามีปัญหากับความรักมีปัญหากับคนรักอยู่นะปีหน้าจะได้กลับมาคืนดีแน่นอนถ้าคุณยังรอเขาอยู่เออในเรื่องดีเรื่องแรกนะจ๊ะเอาเรื่องที่สองเรื่องที่สองเป็นไงบ้างคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่ามั่นคงซื่อสัตย์ซื่อตรง จริงจังนะโดยเฉพาะเรื่องความรัก คุณจะได้รับความยุติธรรมนะถ้าไพ่ใบนี้ออกมานะคนรัก ของคุณจะกลับเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณมากขึ้น นะคะแล้วก็มีเรื่องของการเดินทางโอ้การเดินทางการท่องเที่ยวการต่างประเทศค่ะคมนาคมอะไรที่เกี่ยวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเข้ามานะ มีดวงของความสำเร็จในเรื่องของพวกต่างประเทศนะคะ ดวงการเดินทางมาแล้วดวงของชัยชนะดวงของนักรบมาแล้ว เออบอกแล้วว่าคุณเป็นคนทำอะไรทำจริงนะ ทีนี้ถ้าไม่ได้คุณจะไม่ล้มเลิกความตั้งใจนะชาวกองนี้อ่ะเป็นเป็นการ เป็นเป็นไพ่ของเป็นตัวแทนของการ manifest อีกอีกอีก อีกราศีหนึ่งเออปีหน้าดูแล้วนะคุณจะได้เดินทางบ่อยขึ้นนะเออหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศต่างจังหวัดงานเนาะไปติดต่อประสานงานเดินทางไปหาคนรักได้หมดเลย นะคะที่เกี่ยวกับต่างประเทศโอ้โหหากว่าคุณกำลังเจอคนกลั่นแกล้งนะคนเหล่านั้นมันจะแพ้ภัยตัวมันเอง ปีหน้าเจ้ากรรมนายเวรในปีนี้ปีเก่าๆที่คุณเจอเขาและเขากลั่นแกล้งคุณนะทำให้คุณเป็นผู้แพ้ไม่ผิดก็มาบอกว่าคุณผิดในสายตาคนอื่น เออนินทาติฉินนินทาว่าร้ายคุณลับหลังทำให้คุณขายขี้หน้านะปีหน้าคุณจะได้เห็นวิบากกรรมที่เขาเคยทำไว้กับคุณแน่นอน ไอ้คนเหล่านี้ที่เคยดูถูกเหยียดหยามคุณนะมันจะได้รับนะผลกรรมที่มันทำไว้กับคุณ แล้วให้คุณกรวดน้ำทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะให้มันเยอะๆอธิษฐานให้เขาไปผุดไปเกิดซะเออผลกรรมใดที่เขาทำไว้กับข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ถือโทษโกรธแค้นขอให้เขาได้รับในสิ่งที่เขาทำทำตามวาระกรรมขอเราอย่าได้รับเอออย่าได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆก็แล้วแต่นะอธิษฐานเยอะๆไปไหว้พระแม่ธรณีเยอะๆนะเพื่อเป็นการเปิดทางเนาะให้กับพวกศัตรูหมู่มารให้มันแพ้ภัยตัวมันเอง ทำบุญเยอะๆนะจะเสริมดวงของผู้คนให้คนไม่ดีมันออกไปให้ศัตรูมันแพ้ภัยตัวมันเองผ่านการทำบุญกรวดน้ำนะคะโอ้โหไปขอพรพระพิฆเนศได้เลยนะ เปิดมาหลายราศีมากพระพิฆเนศไม่ขึ้นเลยแม่หมอก็น้อยใจเนาะเมื่อกี้ก็มีราศีแม่หมอแต่ทำไมท่านไม่ขึ้นบ้าง ไปไหว้พระพิฆเนศนะคะเพราะว่าปางนี้ เป็นปางของการประทานพรคุณอยากได้แก้วแหวนเงินทองความรักความสำเร็จ นะ ดวงชื่อเสียงนะดวงชื่อเสียงต้องยกให้พระพิฆเนศความสำเร็จแล้วมีชื่อเสียงอ่ะนะดวงปีหน้าของคุณนะไปขอพรพระพิฆเนศได้เลยเพราะปีหน้าคุณจะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จที่แฝงไปด้วยมีชื่อเสียงเกียรติยศค่ะ นะความเฉิดฉายมาแล้วทำบุญเยอะๆนะแล้วคุณจะมีความมั่งคั่งมีกินมีใช้มากกว่าปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ และนี่คือดวงของชาวนะคะราศีพฤษนะคะอย่าอย่าลืมนะไปไหว้พระแม่ธรณีไปไหว้พระพระพิฆเนศขอพรนะคะเพื่อเป็นการเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดความสำเร็จนะคะเปิดความมีอำนาจให้พวกศัตรูพวกคิดร้ายกับคุณให้มันแพ้ภัยตัวมันเองนะคะและนี่คือคำทำนายของชาวราศีพฤษถ้าเรารู้สึกว่าตรงไหมตรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถเล่าประสบการณ์ผ่านใต้คอมเมนต์กับแม่หมอเยอะๆกดไลค์กดแชร์เยอะๆหรือว่าเราต้องการให้กำลังใจกับแม่หมอก็สามารถให้กำลังใจกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยนะคะแล้วเงินส่วนหนึ่งแม่หมอก็จะนำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานคราช พญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองค่ะแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักจะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้เจอคู่แท้คู่บุพเพที่ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนะคะเสริมดวงเรื่องของอำนาจวาสนาอ๋อมีเพื่อนๆหลายคนนะคะเพราะมีเพื่อนๆหลายคนเขาโอนเงินรอบที่ผ่านมาแล้วเขาก็ได้ตามที่เขาขอค่ะ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่ย่าและมีหลายคนถูกหวยพร้อมกันหมดเลยศักดิ์สิทธิ์มากค่ะลองขอท่านดูหรือว่าเราต้องการจ้างแม่หมอไปรำถวายไปรำแก้บนนะไปบนบานศาลกล่าวว่าขอให้ข้าพเจ้ามีโชคมีลาภและข้าพเจ้าจะจ้างแม่หมอไปรำถวายขอให้เราสมหวังในความรักได้แต่งงานได้สมหวังกับคนนี้และข้าพเจ้าจ้างแม่หมอไปรำถวายก็ลองบนบานศาลกล่าวดูค่ะเพราะว่าสายยานเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาชอบนางรำมากอืมนี่คือเคล็ดลับในการมูนะหรือว่าใครต้องการจ้างแม่หมอไปรำถวายนะที่ต่างจังหวัด แม่หมอยินดีไปทุกจังหวัดยินดีไปทุก พื้นที่ในประเทศไทยนะใครสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมผ่านทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ